นั่น อ๋อเหรอนะเรานะ เหงาเหงาแยะ เหงาแย่ดิ พอยัง พอยังเรื่องผู้ชายนี่พอยัง ยัง ยัง เฮ้ยเอาอีกแล้ว พอแล้ว ยังได้ไงล่ะลูกพอแล้วเราเป็นสาวแล้ว เราเป็นสาวต้องสงวนเนื้อสงวนตัวดิลูก พอยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้ชายถามว่าพอยังด้วยนะ ตัดจบเลยแล้วกัน เป็นไงแฟนคนนี้ดีไหม แฟนสิ่งนี้ดีไหมลักกี้ดีไหม ฮะ ไม่ดี เอ้าทำไมอ่ะอะไรอ่ะ ไม่ดียังไงเนี่ยอธิบายสิลูก ไม่ดียังไงอ่ะ ไม่เก่งเหรอ ฮะ เก่ง <laughs> เอ้าเก่งแล้วทำไมไม่ชอบอ่ะ ชอบไหมสรุป เอาใจยากมากไงอ่ะได้แล้วจะทิ้งเขาปะเนี่ย ฮะ ได้แล้วจะทิ้งเขาปะเนี่ยเราอ่ะ อย่าให้รู้นะว่าทิ้งล็อกว่าทิ้งลูกสาวพ่อนะ เข้าใจไหม มันนี่ อะ หนาวอะไรอ่ะ หนาวมาก เอ้าทำไมหนาว25มันก็ไม่หนาวนะ หนาวจริงเหรอ หนาวอะไร พอเปิด25หนาวอะไรอ่ะ หนูหนาวอะไร หนาวหรือหนาวเหงาเอาดีๆ ชอบ กล่องลับครับอุ๊ยอุ๊ยโชว์ตูดโชว์ตูด หืม ปิดปะเนี่ยปิดปะ ให้ปิดปะ เอาใจยากมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเหงาเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ ให้พ่อปิดแอร์ไหม ฮะ เฮ้อ ปิดแอร์ไหมลูก
ฉันจะโจมตีแล้ว
เฮ้ย
ฉันกำลังออกล่า
ฉันกำลังออกล่าหนูจะล่าอะไรครับ
ฉันเจ็บ
อ้าว ก็ต้องเจ็บดิหลายรอบมากเลยอ่ะ เหงาเหรอ
แม่
อันนี้พ่อ แม่อะไรนี่กูพ่อ
ฉันกำลังตกหลุมรัก
ใครนะใคร รักเจ้านุ่นหรือเปล่า
ฉันกำลังตกหลุมรัก
เอ้า เฮ้ยแมวมันฮีทจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยคนทำแอปนี้โคตรเก่ง ไม่ต้องไปเลียน้องนะเพิ่งอาบน้ำให้น้องเสร็จนะ เลียน้องอะไรอ่ะไม่เลีย มันก็ซึมอีกไม่เลียน้องนะไม่เลียนะ ทำไมอ่ะลูก ไปเลยเหรอ งอนเหรอ โอ้ขอโทษ โอ้ พ่อเอ็ดไม่ให้เลียน้องงอนเลยเหรอ งอนโอ้อะไรวะ ก็พ่อเพิ่งอาบน้ำอ่ะพ่อเพิ่งอาบน้ำให้น้องอ่ะ โอ้ เรียนเถอะนะ โอ้งอนจริงจังมาก โอ้ โอ้ย ทำไมต้องบ่นพ่อล่ะ ทำไมต้องบ่นน่ะ ไม่สนใจพ่อเลยเหรอสนใจไหมโอ้ดูดิ ดูดิหันหน้าหนีเฮ้ยหันหน้าหนีเฮ้ย เฮ้ยงอนจริงเหรอ ดีกันได้ไหม คือโอเคไม่ดีก็ไม่ดี โอ้โหงอน ก็ตามสบายไปแล้ว มาติดตามความสดใสของน้องแมวกันนะครับทุกคนตามมา